สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรา Hurricane and Typhoon ปี 1851 ถึง 2014 นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Introduction to Data Analytics for Industrial Engineer นะคะนำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กิตวงศ์เกษม และรองศาสตราจารย์ ดร.นราพร เภาประเสริฐค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรานำไฟล์มารวมกันค่ะ แล้วเราก็ทำการคำนวณค่ะ ซึ่งอันแรกนะคะ จากข้อมูลที่เราเห็นเลย เราเห็นว่ามันมี missing data ค่ะ คือ -999 กับ -99 ค่ะ โดยจากข้อมูลที่ได้มานะคะ อ้างอิงจากไฟล์ของ Pacific กับ Atlantic นะคะ พบว่า missing value ไม่ใช่ค่าที่หายไปเลย แต่หมายถึงว่าในพศนั้นยังตรวจสอบไม่ได้ ค่า central pressure นะคะ หรือว่าค่าความดันส่วนกลางกับค่ารัศมีลมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าก็มีมากกว่านี้ เราจึงแทนด้วย-99 กับ -999 ในไฟล์นะคะ จนกว่าจะมีข้อมูลใหม่เข้ามานะคะ ในส่วนของคอลัมน์เดทนะคะ เราได้ทำการแยก month กับ year เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้งานค่ะ
การวิเคราะห์ Data นะคะ เราได้มีการคำนวณค่าสถิติของแต่ละตัวแปรโดยคำสั่ง describe เราได้ทำการคำนวณดังตารางคือ 1. เขาจำนวนข้อมูลที่มีในแต่ละคอลัมน์ ไม่รวมค่าที่หายไป 2. Mean ค่าเฉลี่ย 3. Standard Deviation เพื่อดูการกระจายตัวของข้อมูลหรือความแปรปรวน 4. Min เพื่อหาค่าน้อยสุดในแต่ละคอลัมน์ 5. เปอร์เซ็นไทล์ที่ 25 ค่าที่แยกออกมาเป็น 25% ที่ต่ำสุดของข้อมูล 6. เปอร์เซ็นไทล์ที่ 50 หรือ Median ค่ากลางของข้อมูล หรือค่าที่แยกออกมาเป็น 50% ที่ต่ำกว่า และ 50% ที่สูงกว่า 7. เปอร์เซ็นไทล์ที่ 75 ค่าที่แยกข้อมูลออกมาเป็น 75% ที่ต่ำสุดของข้อมูล 8. Max ค่าที่มากที่สุด ค่าข้อมูลที่มากที่สุดในแต่ละคอลัมน์
ต่อไปนะคะ Hurricane by Year นะคะ เราได้ทำการวิเคราะห์ความถี่การเกิดเฮอริเคนในแต่ละปี โดย เราทราบว่า DBET EX HU แล้วก็ LO PT SD SS ST TD TS WV นะคะ คือ status ของข้อมูลค่ะ คือสถานะของพายุที่บอกระดับความเร็วลมที่แตกต่างกัน เช่น TD น้อยกว่า 34 นอตก็จะเป็นพายุชนิดนี้ TS 34 ถึง 63 นอตก็จะเป็นพายุชนิดนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้มาดังตารางนี้นะคะ ตารางนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นตารางความถี่การเกิดพายุในแต่ละปีค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Count Type of Cyclone ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแท่งที่เรานำมาเขาว่าพายุชนิดนี้มีจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่า latitude กับ longitude ค่ะ ซึ่งเราแปลงจากข้อความนะคะให้กลายเป็นตัวเลข เพื่อที่จะนำเลขมาพลอตเพื่อดูว่าเส้น latitude กับ longitude เส้นไหนที่แบบว่าเกิดพายุบ่อยนะคะ ก็จะได้ดังตารางนะคะ ต่อไป World Map ค่ะ World Map คือเราทำการพลอตสีแดงนะคะ จุดสีแดงที่ตำแหน่งที่เกิดพายุบ่อยค่ะ ต่อไปขั้น Train Model ค่ะ การ Training Model นะคะ เราใช้ Random Forest ในการทำนายหรือว่าคาดการณ์ โดยแบ่งข้อมูลเป็น 2 ชุด คือชุดที่ใช้ฝึกนะคะ 80 และชุดข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบอีก 20 ค่ะ ได้ผลลัพธ์ว่าโมเดลมีความแม่นยำในการทำนาย 0.91457 กว่าๆนะคะ หรือว่าคิดเป็น 94% ค่ะ Error นะคะ หรือว่า เราได้มาเป็น 0.3546 นะคะ หรือคิดเป็น 35% ค่ะ
ในส่วนของ Power BI นะครับ Visual แรกใช้ Stack Bar Chart อันนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค่าเฉลี่ยของความเร็วลมทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ ความเร็วลมสูง ความเร็วลมกลาง และความเร็วลมต่ำ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ทิศ ได้แก่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก แล้วก็เอามาเทียบกันในแต่ละเดือน ทำให้เรารู้ว่า ค่าเฉลี่ยของความเร็วลมในระดับความเร็วเท่าไหนและทิศไหน มีค่าสูงที่สุดหรือต่ำที่สุด ของในแต่ละเดือน และสามารถบ่งบอกได้ว่าในเดือนไหนมีความเร็วลมมากที่สุดหรือต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับทุกๆเดือน Visual ที่ 2 ใช้ Donut Chart อันนี้นะครับ โดย Visual นี้ใช้ค่าเฉลี่ยของความเร็วลมทั้ง 3 ระดับที่แบ่งออกเป็น 4 ทิศ เช่นเดียวกับ Visual แรก โดยเทียบแค่ค่าเฉลี่ยของความเร็วลมทั้ง 3 ระดับ ที่แบ่งออกเป็น 4 ทิศ อย่างเดียวทำให้รู้ว่าค่าเฉลี่ยของความเร็วลมในระดับความเร็วเท่าไหนและทิศไหน มีค่าสูงที่สุดหรือต่ำที่สุดครับ Visual ที่ 3 ใช้ Line Chart อันนี้นะครับ โดยกราฟนี้เนี่ยใช้ค่าเฉลี่ยของความเร็วลมทั้ง 3 ระดับที่แบ่งออกเป็น 4 ทิศ เช่นเดียวกับ Visual แรก และ Visual ที่ 2 โดยที่เทียบกับ Status ทำให้รู้ว่าค่าเฉลี่ยของความเร็วลมในระดับความเร็วเท่าไหนและทิศไหน มีค่าสูงที่สุดหรือต่ำที่สุดในแต่ละ status และสามารถบ่งบอกได้ว่า status ที่มีความเร็วลมมากที่สุดหรือต่ำที่สุด เมื่อเทียบกับทุกๆ status คือค่าไหนนะครับ Visual ที่ 4 ใช้ Cluster Column Chart โดยในกราฟนี้เนี่ยใช้ค่าเฉลี่ยของความเร็วลมทั้ง 3 ระดับ ที่แบ่งออกเป็น 4 ทิศ เช่นเดียวกับ Visual แรก Visual ที่ 2 และ Visual ที่ 3 นะครับ โดยเทียบกับ Event ทำให้เรารู้ว่าค่าเฉลี่ยของความเร็วลมในระดับความเร็วเท่าไหนและทิศไหนมีค่าสูงที่สุดหรือต่ำที่สุด ในแต่ละ Event และสามารถบ่งบอกได้ว่า Event ไหนมีความเร็วลมมากที่สุดหรือน้อยที่สุด เมื่อเทียบในทุกๆ Event ครับ Visual ที่ 5 นะครับ ใช้การ์ด ซึ่งจะบอกค่าของค่าเฉลี่ยของความเร็วลมทั้ง 3 ระดับที่แบ่งออกเป็น 4 ทิศ และบอกค่าเฉลี่ยความดันที่ต่ำที่สุด และบอกค่าเฉลี่ยของความเร็วลมที่สูงมากที่สุด ส่วน Visual ที่ 6 ใช้ Slicer นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถเลือกได้ว่า ทั้งวันเวลา เดือนปี รวมถึงชื่อของพายุ พอเลือกแล้วเนี่ยจะทำให้ Visual ต่างๆ ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแสดงผลที่เปลี่ยนไปตามสิ่งที่เราได้เลือกเอาไว้ครับ เช่น ถ้าเราอยากรู้ว่าในปี 2010 มีในพายุที่ชื่ออเล็กซ์เนี่ยมีค่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถเลือกได้ และตัว Visual ต่างๆ ก็จะแสดงผลตามที่เราได้เลือกไว้ใน Slicer ครับ หรือถ้ายังไม่พอใจก็สามารถเลือกไปถึงเดือนได้นะครับ ครับผม ส่วนในที่พูดเมื่อกี้จะเป็นของแอตแลนติก พายุในแอตแลนติกนะครับ แต่ในแปซิฟิกก็ใช้ Visual แบบเดียวกันครับผม สามารถเลือกได้เหมือนกัน กลุ่มเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ